เอาสวัสดีเอฟซีทุกทุกท่านมันนีก็มาพอนำลงสนใจแล้วมันนีนองสใจมาเย็บมายามพอไปนองสนใจจะไปเอฟซีทุกทุกท่านไปเบื้องพอพอของนองสนใจเป็นอย่างเนาะไปไปดูเลยนี่บานของนองสนใจติโดนแ้วปากล้อ กล้องนะ่ะคมๆทุกคนไปไป,ไป,ไป,ไป เบ็นออนไหนเบ็ตีไม่ไเลยเกยไม่ตลูกเกเลยนั่นไัวอารมณ์นังดนั่นเอาไหมปานพอกงน้องสนใจนี่พ่อคงน้องสนใจ bà này cài không Này bà. Này Cài đông nhiều Đăng